สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นงานพ่นสีครับ เป็นงานพ่นสีนะครับ ผมของเกษตรฮันเตอร์นะครับ ผมนี่มาดูช่างพ่นสีกัน พ่นด้วยกานะครับ ผมเราเคลือบไปสามเที่ยวนะครับ ผม เคลือบไปสามชั้นนะครับ ผมใช้จานการทาทาทั้งหมดสามสี่ชั้นนะครับ ผมแล้วก็ขัดนะครับ ขัด เพื่อที่จะให้ตัวสีเข้าไปอุด อุดเสี้ยนไม้นะครับ ให้ให้ให้ตัวงานมัน ให้พื้นผิวงานมันเรียบที่สุดนะครับ นี่ ดูการพ่นสี เราจะฉ่ำขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว อืม
สะท้อนแดดด้วย
สะท้อนแดดไม่ว่าย้อนแสงด้วย <laughs> นี่นะ
โอ้
นี่เอาไปงู้นหน่อย อันแรกให้โดนแดดเต็มๆอย่างนั้นนี่อ่ะ อืม นี่ครับ ความเงางามก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้กาเป็นตัวนี้ใช้เป็นยูริเทนเนาะ
ยูริเทนครับ
ยูริเทนครับผม รอบนี้ขึ้นไว้ยี่สิบตัวครับผม มีลูกเหล็กทั้งหมดนะครับผมเป็นงานลูกเหล็กทั้งหมดเลยครับยี่สิบตัว พ่นช่วงบ่ายครับผมแดดแรงดีก็ ทำให้เนื้อเสีย อ่าทำให้เนื้อสี ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเม็ดนะครับผมไม่ขึ้นเม็ด เก็บทุก เก็บทุกรายละเอียด ในการพ่นสี โอ้ฉ่ำมากเลย โคตรโคตรจะฉ่ำ
เอาแวบ